เมืองบั้งไฟโก แตงโมรสหวาน หมอนขวานพาคิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิครับพี่น้อง มื้อนี้ตาชัยยส่ายครับเดินทางมาเยี่ยมชมความงดงามของประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2567 ครับ จังหวัดยโสธร ประเพณีบุญบั้งไฟครับพี่น้องเป็นประเพณีของภาคอีสานของไทยร่วมไปถึงประเทศลาวครับ โดยมีตำนานความเชื่อจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสานเรื่องพญาคันคากและกะเรื่องผาแดงนางไอครับพี่น้อง ซึ่งในนิทานครับพื้นบ้านได้กล่าวถึงการที่ชาวบ้านครับได้จัดงานบุญบั้งไฟขึ้นมาครับ เพื่อเป็นการบูชาท่านพญาแถนหรือเทพบุตรวัสการเทพบุตรครับ ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนครับมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลครับ เบิ่งความงามครับ ของบั้งไฟนะครับ อุ้ยงามหลายครับพี่น้องเอ้ยบั้งไฟจังหวัดยโสธรครับ เดี๋ยวอีกไม่นานครับเดี๋ยวตาชัยจะพาไปชมความงามของนางรำครับ ของบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรในปีนี้ครับ ตอนนี้พิธีกำลังเริ่มขึ้นครับพี่น้อง เป็นการเปิดประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรครับ นักท่องเที่ยวก็หลากหลายครับหลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมงานนะครับ เพื่อที่จะมารอชมนางรำครับ ของนางรำบุญบั้งไฟ บรรยากาศสีสันก็ขึ้นได้เห็นนะครับอุ้ยสะออนครับพี่น้องเอ้ยในความเป็นประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันมายาวนานครับในประเพณีบุญบั้งไฟ อีกสักครู่ครับจะเป็นการรำนะครับ ของนางรำประเพณีบุญบั้งไฟ คอยรับชมไปพร้อมๆกันกับตาชัยยส่ายครับ
โอมพุทโธนะโมเป็นเจ้า หลานสิเว้าเรื่องเก่าโบราณ ตามตำนานคือบ้านสิงหา เพิ่นเว้าว่าเป็นถิ่นดินดี
ว่าเป็นถิ่นดินดี
แม่น้ำสีมีป่าหลายล้น
แม่น้ำซีมีป่าหลายล้น
จุดเริ่มต้นสร้างบ้านแปลงเมือง
จุดเริ่มต้นสร้างบ้านแปลงเมือง
จนหุ่มเมืองเป็นเมืองยิ่งใหญ่
รุ่งเรืองเป็นเมืองยิ่งใหญ่
จนว่าได้ซื้อยศสุนทร
ว่าได้ซื้อยศสุนทร
ประชากรแต่กงแต่เขา
ประชากรแต่คงแต่เขา
สืบภาคเราจากเสื้อสายลาว
สืบภาคเราจากเสือสายลาว
ตั้งแต่ข้าวหลวงไพ่หนีหอ
ตั้งแต่คราวหลวงไอ้หนีหอ
พากันต้อนพี่น้องเอาเป็นเมืองบ้าน
พากันมาตั้งเป็นเมืองบ้าน
ฝากตำนานแต่พอสำนี
ฝากตำนานแต่พอสำนี
ออกจากนี้มามวนน้ำกัน
ออกจาก มามวนนำกัน
มีเงินพันก็พากันมามวน
มีเงินพันก็พากันมามวน
ขอเชิญชวนอุ้มลูกจูงหลา
ขอเชิญชวนอุ้มลูกจูงหลาน
น มาชมงานบุญบั้งไฟใหญ่
มาชมงานบุญบั้งไฟใหญ่
โอ้ สวรรค์โลกเมืองยโสธร
สวรรค์โลกเมืองยโสธร
ตาอ่อนซ้อนคันชักชะโอน
ตาอ่อนซ้อนคันชาชะโอน
ผู้เริ่มต้นที่แต่งขบวน
ผู้เริ่มต้นที่แต่งขบวน
ขอเชิญชวนพาเวงทุกท่าน
ขอเชิญชวนพระเวรทุกท่าน
ออกจากบ้านมาแห่นำกัน
ออกจากบ้านมาแห่นำกัน
งานสำคัญพาแม่นบ่ขาด
งานสำคัญพระแม่นบ่ขาด
งานใส่สาดงานประจำปี ประเพณีของดีเมืองยศ ถึงกำหนดขอฝนขอฟ้า บ้านผู้ข้าเอิ้นบุญบั้งไฟ โอ้ คนยโสพากันพร้อมหน้า เบิดเดือนห้าขอฟ้าขอฝน ผู้ลางคนว่ายากลำบาก คนลำบากพาไปไถนา จึงได้พาทำศึกครั้งใหญ่ ตอนบ่าวไทยต่อสู้กับแพ้ แถมเพชรพลอยคอยหมุนตกทอง เสียงฟ้าฮ้องแถมส่งสัญญา เทลงมาฝนเพิ่งลงมา โอ้ โอ้ เสือเฮา
นี่คือขบวนเสิร์ฟไฟของจังหวัดยโสธร นำโดยท่านดร.ยุทธพลรวมธรรมผู้การโรงเรียน รถยนต์โตโยต้าทะเบียนกต584ยโสธรเคลื่อนรถด้วยครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นจังหวะรำเซิ้งกลองยาว นะขบวนแห่บั้งไฟนี้จะมีอยู่สองจังหวะ จังหว ช้ากับจังหวะเร็ว จังหวะเร็วก็จะเป็นจังหวะ รำเซิงนะครับเราเรียกว่าที่เรียกรำเซิงกองยาวเพราะว่าเราเซิงใส่จังหวะกองยาวจึงเป็นที่มาของจังหวะรำเซิงกองยาวซึ่งนางรำแต่ละขบวนแต่ละทีมก็จะเลือกท่ารำท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของทีม บางทีมก็จะสื่อสารถึง บั้งไฟ ชีวิตความเป็นอยู่หรือสิ่งใกล้ตัวนะครับนำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำนะ ออกแบบท่ารำโดยดร.วราพรแก้วใส ขอความกรุณาท่านผู้ชมอยู่นอกแผงจราจร อยู่นอกแผงจราจรด้วยเราจะได้ชมนางรำสวยๆพร้อมกัน ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เวียนประชาสัมพันธ์สำหรับ ท่านที่มาจากจังหวัดต่างๆมาจากเทศบาล มาจากอบต มาจากเทศบาลนครหรือมาจาก ประชาสัมพันธ์ ที่ เราก็จะฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วย เรามีข้อมูลก็จะประชาสัมพันธ์ต้อนรับไปเรื่อยๆนะครับนี่คือบั้งไฟเอ๊โบราณ สังเกตดูบั้งไฟโบราณสมัยก่อนจะนะประดับบนเกวียน ประดับบนเกวียนก็จะมีประมาณนี้ครับตกแต่งง่ายๆแทน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10
ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจและเชียร์ให้ตาชัยยส่ายไว้นับไปเด้อ
รถสะโพก ผู้ถือป้าย
พี่น้องเอ้ย
ครูอ่อนทูบีนันว
พอกันไม่ได้คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุขคน
นโอ้ย จะเป็นเจ้าเท่าว่าเป็นน้องไม่อ่อนเจ้า
สวัสดีคร
รวมัเกือบ300ชีวิตคุณครู
บ
อาจารย์ตุ๊ครูปาเอาไป นี่คือคุณครูนะใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย บุคลากรทางด้านการศึกษาคุณครูจากโรงเรียนยโสธรพิทยาคม200 กว่าท่าน โรงเรียนประจำจังหวัดนะโรงเรียนมัธยม ขบวนต่อไปเป็นกรมยโสธรเชิญไทยนิดนึงนะครับพี่ฮัลโหลโย มาพี่ โอ้บอกง่ายๆแล้วบอกหูเรื่องพี่ครับถอยอีกนิดนึงครับ